ฟักตุ๋นไก่มะนาวดองนะคะ ใช้น้ำใส่กระเทียมเห็ดหอมแห้งนะคะ แช่น้ำ ฟักหั่นเอาไส้ออกรากผักชี กระเทียมพริกไทยนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าสามเกลอนะเดือดแล้วค่ะ เราก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ แล้วช้อนฟองออก ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ค่ะแค่นี้เองไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่มะนาวดองอีกมันจะเค็มไปช้อนฟองทิ้งนะคะ เพราะว่าฟองมันจะทำให้น้ำแกงเนี่ยน้ำแกงจืดเนี่ยค่ะ มันจะข้น ถ้าเราช้อนฟองทิ้งเนี่ยน้ำแกงมันก็จะใส เดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้นะคะ ให้เดือดสักพักหนึ่งให้ฟักสุกค่ะ ฟักเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟกันก่อน ปิดไฟเสร็จแล้วเราถึงจะใส่มะนาวดอง น้ำมะนาวดองนิดนึง เสร็จเรียบร้อยนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ นี่เป็นอาหารมื้อเย็นค่ะทานข้าวด้วยกันค่ะ